ฝูงปลา ปลา ปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย ปลาทั้งนั้นเลย ปลาเต็ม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  เดี๋ยวแม่ดาตักเอานะ โอ้โห นี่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  โอ้ย เทใส่กระยังเทใส่กระยัง มันจะทำยังไงจะได้นะนี่ เอาไหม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  อืมมัว มาตรงปลานะคะ โอ้ ดูปลาดูปลาดูปลา มาแล้ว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  โอ้ มาแล้วกำลังเป็นฝูงมาแล้ว ว้าวเยอะจัง ปลาเยอะมากเลย เรามาตุ่มปลากันนะคะ เอฟ ซี ดูสิปลา ปลากำลังมารวมตัวกันที่ท่าน้ำ ปลา เดี๋ยวเรามายกดูกันนะคะ เอฟ ซี โอ้ ได้เยอะเลย โอ้มีปลาตะเพียนด้วย เดี๋ยวให้มันมาฝูงใหญ่ๆก่อน ปลาทั้งนั้นเลย ปลา ดูปลานะ เอฟ ซี ฝูงนกฝูงปลา กำลังมืดฟ้ามัวดินมาเลยทีเดียว เดี๋ยวยกดูสิ โอ้ มาดูนะคะ ทั้งปูทั้งปลานะคะ ปูก็เยอะโอ้ปูก็กำลังกินปลาอยู่นี่ โอ้ปูก็เยอะ ไหนไปไหนแล้วปู โอ้ ปลาทางนี้ก็กำลังกระโดดอยู่ต้มเต็มต้มเต็มอยู่นะ ปลาทั้งนั้นเลย ว้าว เดี๋ยวเราจะหาวิธีโต่งปลายังไงดีเนาะ เราจะโต่งอย่างไรดีเนาะ ดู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 ก่อน ดูก่อนนะ เออ โอ้กระโดดข้ามเลย โอ้ติ้วเลย เมื่อกี้นี้กระโดดข้ามเลยนะ เอฟ ซี เราจะมาส่งตรงนี้นะ ปลามันกระโดดข้าม โอ้ โห เอฟ ซี เอฟ ซี ยังไงดีเนาะ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน เออไปดูทางนี้ไปดูทางนี้ นี่นะนี่นะปลาทั้งนั้นเลยนี่ ดูปลาดูปลา ได้ปลาซ่อนได้ปลาซ่อนนี่ไง ปลาตัวใหญ่ ฮะ หาปลาหาปลา อุ้ยตื่นแต่ตีสี่เลย น้ำเยอะมาก ว้าวว้ากระโดดไปแล้วกระโดดไปแล้วโอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ปลากระโดดไปแล้ว กระโดดข้ามเลย
โอ้ยอุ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 ้ย
ทางนู้นเขาก็ส่งปลาอยู่นู่น
โอ้ ปลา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 
นี
โอ้
่
ยโอ้ย โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมาก อุ้ยทางนู้นก็กรี๊ดทางนู้นก็กรี๊ด
ทางโน้นก็กรีดปลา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 
โอ้ยทางนู้นก็กรี๊ดดุน
โอ้โอ้กระโดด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  โอ้ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ โอ้ปลาตัวใหญ่โอ้ปลา
โอ้ยขาวเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้ยขาวจั๊วะเลยขาวจั๊วะ
มันต้องมีอันตักเนาะ
อืม อุ้ยน้ำไหลแรงจังเลย
น้ำมันไหลแรง
อุ้ยน้ำเยอะมาก
เพราะฝนตกเมื่อคืนไปดูสวนยางสิ
โอ้ยเต็มทุ่งเลยเต็มทุ่งเลย
ไปดูสวนยางสิ
โอ้ อุ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้เยอะเลยนี่
เออ
นี่อุ้ย เอฟ ซี ดู อ๋อดี ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน
โอ้อุ้ยดาดา
อะไร
อุ้ยมันเยอะมากดู
แล้วมันมารวมตัวกัน
ดู ดาดาดู ดูดิ
เออ
อุ้ยดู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  โอ้ย
นนดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูทางนู้นดูทางนู้นดูทางนู้น
เมื่อกี้ปลาค่อยกระโดดไป้เลย
โอ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
โอ้
ว ลงไปหมดลงไปหมด
เฮ้ย เออ
ส่งปลากันม้วนม้วน นี่เราก็ใช้ไม้ค้ำไว้
อันนี้ อันนี้แค่ แค่แค่แค่ที่เดียวเนาะ
แล้วมีสองที่นะมีตรงนู้นอีกแล้วก็ตรงนู้นอีก
โอ้ไหนไหนไหนยกในกระยกในจักรชังมาดูดิ
โอ้ยไม่ยกมัน
อ๋อมาโดนบอก
เออ
ไหนมาโชว์มาโชว์ดูหน่อยมันเยอะไหม
มันหนัก
ฮะ
มันหนัก มันหนัก โอ้ยปลาช่อนตัวใหญ่กระโดดไปเลยเมื่อกี้นี่โอ้ยน่าเสียดายจัง ทางโน้นเขาก็กรีดกราดกันใหญ่เลย โอ้ อุ้ยได้เยอะหรือยัง โอ้ นี่ไง ยังไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าดูสิ ดูดูดูมันล่อตากระยัง กระยังมันนั่นตาห่าง
ไหนหันมาหันมา
นี่นี่นี่
โอ
ปลามันตัว้เล็กอยู่ ตาตามันห่างเด้ ตากระยังมันห่างเด้
ดูตรงนี้เยอะมากเลย
เอามันจะมุดออกแล้วนี่
นี่ไงมันมาอยู่ตรงนี้
นี่มันจะมุดออกแล้วนี่
โอ้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นน้ำทางทางน้ำไหล
จะมุดออกได้ปะนี่ โอ้ยมาดูทางนี้มาดูทางนี้ ยกขึ้นอีกนะ นี่พี่น้อง